บุ๊กตีแค่นี้เขาบอก
ตีแค่ไหนเนี่ยตีแค่ไหนเนี่ยตีแค่
ถ้าบุ๊กทำแบบนี้ เนี่ยน้องฮะทำหน้าเลยบอกแล้วบอกแล้ว
ชอบเรื่องที่อยากระบาย
คือบีน่าตอนเขาตีตอนบุ๊กตีเขา ตีเขา บุ๊กตีแค่นี้เขาบอก
ตีแค่ไหนเนี่ยตีแค่ไหนคอยดูดิตีแค่ไหน ตีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ถ้าบุ๊กทำแบบนี้ เนี่ยน้องฮะทำหน้าเลยเนี่ย
เออเออ แล้ว
เห็นไหมตีแบบนั้นไม่มีใครว่าเลย ไม่มีใครไปฟ้องที่ไหนดีเลยอยู่แบบฟ้องแบบนี้ดูหลุด
อ่ะพอบุ๊กตีปุ๊บแล้วบีน่าทำไง
เห็นไหมบอกแล้ว
แล้วบุ๊กทำไง
หยุดได้ไหม
บอกแล้ว
Actually, Brooklyn, stop.
เห็นไหม
Stop minding other people's business. Just leave your hands to yourself.
นั่นชอบเรื่องที่อยากระบาย
คือบีน่าตอนเขาตีตอนบุ๊กตีเขา ตีเขา บุ๊กตีแค่นี้เขาบอก
ตีแค่ไหนเนี่ยตีแค่ไหนเนี่ยตีแค่ไหนคอยดูดิตีแค่ไหน ตีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ถ้าบุ๊กทำแบบนี้ เนี่ยน้องฮะทำหน้าเลยเนี่ย
เออเออ แล้ว
เห็นไหมตีแบบนั้นไม่มีใครว่าเลย ไม่มีใครไปฟ้องที่ไหนดีเลยอยู่แบบฟ้องแบบนี้ดูหลุด
อ่ะพอบุ๊กตีปุ๊บแล้วบีน่าทำไง
Stop.
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว
แล้วบุ๊กทำไง
หยุดได้ไหม
บอก
Actually, Brooklyn, stop.
เห็นไหม
Stop minding other people's business. Just leave your hands to yourself.
นั่น
I'm good because you don't you touch other people.
แอบ
Brooklyn,
อ่ะแล้วเวลาบุ๊กลินแล้วเวลาเขาตีบุ๊กลินอ่ะ
Brooklyn, put on your seatbelt.
Not for a reason.
บีน่าไม่แล้วเวลาบีน่าตีบุ๊กอะ แล้วเวลาบีน่าตีบุ๊กบีน่าจะยังไงตีแรงไง อย่างนั้นเลยแล้วบุ๊กอดทนเหรอ บุ๊กอดทนเหรอ บุ๊กไม่บ่นเหรอ บุ๊กชัวร์นะบุ๊กตีพี่เบา
ตีพี่มีน่า
Please stop acting like a baby.
จบ